สวัสดีครับ มีใครรู้สึกเหงาๆเหมือนกับผมบ้างไหมครับ ในช่วงที่ฟุตบอลกำลังใกล้จะปิดฤดูกาลไปนะ อืม มันรู้สึกเหงาๆ ยังบอกไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้ มา แต่ตอนนี้เราจะไม่เหงานะ เดี๋ยวเรามาเลียนแบบแผนการเล่นของ แมน ซิตี้ แล้วก็ไปลุยในแรงก์กันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าผมจะเริ่มสร้างทีมแล้วก็จัดหาผู้เล่นด้วยงบที่จำกัดนะครับ ซึ่งผมจะไม่เติมนะ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาปรับแก้กันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เจอกับทีมเลยบุชซิ่ง บุชซิ่ง เอฟ ซี เหรอ โอ้ทีมของเขาดีกว่าทีมของผมเยอะเลย โอ้โห ไอ้ป้าเอ้ย วิจะโดนสวนป่ะ เอาบูโน่ไป โมเดส บูโน่ อือหือ ก็ไม่เหลือดีอย่างเงี้ย เอาเรื่อง วิตัดบอลได้ ได้ปะเมนเดสไป มาริยา โอ้โห มาริยาสุดยอด ไปบูโน่ อีกลูก โอ้โห บูเดส อะไรเนี่ย โอ้โห ยิง โอ้ย ชนคาน โอ้โห เลยมาขวางทาง เปิดมา ยิงดิ หืม พอลิสต้า เอาหน่อย เซนเตอร์แบ็กเรา <laughs> ไหวปะโอ้ย โอเค เวนเดส พอลิสต้า ยิง อืม ติดโอ้โห อุ้ย โอ้โห กองหลังแน่นน่ะ บูโน่ อีกทีดิ อุ้ย โอ้โห ไม่ได้ บูโน่ ขออีก เชียร์โดนสวนว่ะ สวยงาม กาเซีย เอาเลนย่าไป มินเดส อุ้ย โดนเตะจาน ยังได้กอรินย่า บูโน่ อื้อหือ บูโน่อีกแล้วอ่ะ โอ้โห บูโน่ เอา อะไรอ่ะ โอ้โห ออกเลยเหรอ โอเคทุกคน ออกไปละ เซรี เซรี เซรีบันเดสเหรอ เซรีบุนเดสเหรอ สงสารเขาเหมือนกันนะ ไม่มีโอกาสยิงเลยครับ ครองบอลแค่สามสิบห้าเอง นิส เหรอ ไนท์ นิส หรือไนท์ เอ ซี นะ โอ้ ทีมของเขา เฮ้ย สูสีกันแบบเนี้ย เฮ้ย ทีมแบบเนี้ย สูสีกันเลยเนี่ย ทีมของผมก็ประมาณนี้เลย ไป เอาหน่อย เอาหน่อย ส่วนไปบูโน่ จาน อุ้ย มีโจโคด้วยสัตว์ พี่ขอโทษ ฟิมิโน่ โห นูเยส โอ้โห นี่มันเด็กหงหรือเปล่าเนี่ย ฟิมิโน่เปิดให้นูเยสอะเมื่อกี้อะ ไปไปไปสู้หน่อยสู้หน่อย บูโน่ เราผีแดงไอ้บอลยาว <laughs> บอลยาวอุ้ยได้ว่ะ จาน โอ้โห โอเคเสียบอลดิอย่างนี้เอาดิโอ้โห เอาเอาเอาแล้วเล่นหน้าประตู เอา เอาเอาดิ บอลนินยา อืมชอยิงโหโกมันเซฟจังวะ โหแรดฟอร์ดด้วยติดชอจ้าอุ้ย ได้ไหม อืมโกเดสมา มาสยาว สวย สวยงามลูกนี้ไป เฟอร์นันเดสโอ้โหจะหันโกงโอ้โหช้าไปอ่ะ โอ้ไม่ได้มอง โดนสวนป่ะเนี่ย นั่นไง โอ้เมนเดสกดเอาเรื่องไป แรมเดียวโอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยฟิมิโน วี สัตว์ เป็นเสาว่ะ โรลิญาไปสวนหน่อย ไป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  เฟอร์นันเดสไปไปไป เอาวะ สุดวะ จานโอ้โหช้าไปอีกละ เฮ้ย เฮ้ยตัดบอลได้ว่ะบอลลิยาไปไปไป คูเดสขอขอ โอ้โหอาจารย์โอ้มันโอ้โห โอ้ยได้สวนว่ะคูเดสไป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 มาซิยาว โชว์หน่อย โอ้โหโชว์ที่อะไรเนี่ย โยโคโอ้เอาละบูโน่ไป โคเดส ยิงโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยวิ่งได้เฉยวะ ขอโทษเมื่อกี้เกือบไม่ได้ว่ะโคเดสเอาดิ โอ้จานมาดิมาดิกอนซาโลโกเดสแล้วดิ เอาแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว เชียเรดฟอร์ดนี่กันตีนเนี่ย โคตรไวเลยดูดิ โหปั่นอีกละ สายปั่นน่ะทีมเขาอะ ปั่นอยู่ได้ ไปเจอสาย direct passing หน่อยแล้วกัน นี่อุ้ย direct passing อะไรเราโดนอีกแล้ว อ่าอุ้ยไม่ได้ เรดฟอร์ดเองแล้วอุ้ยจานจาน ออลสไตล์สุดยอดนะเมื่อกี้ ไปไป ดาวินเหรอ เจอปอลสตาร์หน่อย ไปดีกว่าดิสสวย เฟรนเดสโอ้โหใจเขากลางไปติดตุ๊ด แต่ไปอี ไม่ได้อ่ะ ไม่ไม่ ไล่บอลหน่อยอืมในแรดฟอร์ดมันกวนตีนละ ไอ้แรดฟอร์ดมันเอาเรื่องอะ เราได้ยิงด้วย ปั่นอีกแล้ว ยากยากแรดฟอร์ดมันปั่นไม่ค่อยดีหรอก ในชีวิตจริงอะนะในเกมไม่รู้ ไป บุกน้อยหกสิบโลนาที เอาวะหลุดล้ำหน้ามาเนี่ยเอ้าไม่ล้ำหรอไอ้ โอ้ไม่ยิงอะโอ้ไปกดผมไปกดจ่ายทำไมเนี่ย โอ้บาย เอาได้วะชอ ปอลินยาไปไปไปเฟอร์นันเดส โรเบโต้จ่ายไปเฟอร์นันเดสเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ย มาซิยาวโอ้โหลูกนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจเปิดไปเสาสองนะผมตั้งใจเปิดไปตรงกลางๆอ่ะแต่มันเลยไปเสาสองมันไม่มีคนมั้ง โอ้โหได้วะได้วะเอาดีตามไม่ทันดิ บอลเลน เอาไง ดาวินเหรออุ้ยเสียใจหลุดแรดฟอร์ดอีกแล้วโอ้โห มาอีกแล้ว เฮ้ยเกือบไปว่ะ ไอ้เฟอร์นันเดสไอ้เฟอร์นันเดสไหนวะ เออ ไล่ดีมา โรเบโตเอาหน่อย ไปไปไป ฮีเอาเชี่ยจังหวะต่อแบบนี้ เอาดิโอ้โหติด อ้าวอ้าวเวอร์เหรอเวอร์เหรอ ไม่เหลือดิทีเงี้ย โอ้บูโน่อีกแล้วเหรอ โอ้ไม่มีใครยิงเลยมีแต่บูโน่เหรอ กองกลางกันเนี่ย ฟิมิโน่เอาดีเอาดี เชมเบอร์เลนเหรอไอเด็ก ไม่ไม่พูดดีกว่า วีแรดฟอร์ด วีเอาเรื่องว่ะโอ้โห โหแข็งแรดฟอร์ดปาริต้าเอาไม่อยู่ เฮ้ยแรดฟอร์ด ดีนะเขาปั่น อ๋อพลิกได้ไปไปไป หมดครึ่งแรกแล้วอู้พลาดอีกแล้ว ดาววิน เนี่ย โอ้โหเกือบไป จบครึ่งแรก ครึ่งแรกแล้วเราข้างหลังดิเอาเดนิส นิสเอซีใช่ไหม ขอโทษด้วยนะสามหนึ่งครับก็ทีมของเขาก็เล่นดีนะผมว่าแต่เขาแบบจังหวะสุดท้ายอ่ะเขาแบบชอบ ยังไงอะ ไปปั่นอ่ะอืมจังหวะสุดท้ายเขาไปเสียตอนจังหวะสุดท้ายอะนะ จริงมันทำได้ อุ้ยเจอริเวอร์อีกแล้วอะไรนะบอมเลเวลเหรอ เฮีย ยิงเอาเรื่องกว่าเมื่อกี้อีกอะกองกลางกับกองหลังของเขาเอาเรื่องอยู่นะ เชี่ยจะโดนปะเนี่ย เอามาดิตัดบอลได้อีกแล้ว โอซิเมน วิ่งเลยอืมเอาอย่างงี้ดิเออ มีสูงจ้าโอซิเมน อันนี้เดียวนะไอ้เฟอร์นันเดสเนี่ยมันไวนะ เอาเฮ้ยกองหลังอะไรอ่ะทำไมมันช้าอย่างอ่ะอุ้ย รอดไปกองหลังกับตัวโคตรช้า เอาเล่นนาโกโยนดีเงี้ยโอซิเมนเอาหน่อย โอ้โห บูโน่ โยนดีๆนะ โอ้ เฮ้ยเตเซ่ โอ้ มันยากเนาะ โยนแบบเนี้ยอุ้ยได้ได้อืม เฟอร์นันเดสไป โอ้โห ผมยืนตำแหน่งดีว่ะ ฟาเบียน ชอ อีกทีเฟอร์นันเดสสวย อืมกองหลัง มาเลย มันดินี่นี่ ฟาเบียนโยน โอ้โหไม่ถึงอีก นำประตูเดียวผมไม่ค่อยไว้ใจนะอีโอซิเมน ยิงโอ้โหยังติดอยู่ เอ้าไม่ออกอ่ะอ๋อ อืม ฟาเบียน เอาไงวะ โอ้เฮ้ยโอ้ นำประตูเดียวผมไม่ค่อยไว้ใจนะมันผมชอบโดนโอ้ย เอาละ ไปสวนละ เนเวส เมนเดส คิริส เอาหน่อยเอาหน่อยฟาเบียนวิ่งหน่อย เฮ้ยเอาดีคิริสคืนมา ฟาเบียนสวยงามเอายิงหน่อย จาน อืมจุดโทษเหรอ โอ้ หลบมือเลย โอ <laughs> เค ขอเต็มข้อแล้วกันตรงนี้ เต็มข้อเลยเราครึ่งหลอด โกไม่เซคิดว่าผมยิงตรงกลางว่ะ อืมสองศูนย์ดีงั้นอ่ะ เอาเอา ซีเมนเอาเรื่องสวยว่ะไปไปไปกิริส โอ้โหคืนมาติด โอ้โห มันชิงดีว่ะ แล้วผมโดนสวนด้วยโอ้โหชิบหายแล้วไอ้มัน อืมเอาจุดโทษไหมอ่ะ เอาไม่เหลือง อะไรอ่ะ จังหวะเตะเมื่อกี้ทุกคนมีจุดโทษไหมอ่ะ ไม่น่าจะโดนนะ เอาดิยิงให้เข้าดิ เชี่ยเอาเรื่อง ไป ยาวๆไป โอซิเมนโอ้โหเจ็บไม่ได้เอ้ย เนเวส ไปชอ เอามาได้ด้วยชออีกทีชอยิงหน่อยโอ้อุ้ยโอ้โหนึกว่ามันรับได้ โอ้โกปัดออกหลังไปบูโน่เปิดมา โอซิเมนอืม อย่างนี้ดีโอซิเมน แต่จริงๆโอซิเมนนี่ก็ฟอร์มดีทุกคนแต่ผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันการจ่ายบอลมันไม่ค่อยดีอ่ะ อืม ส่วนมากทีมของผมก็จะเน้นจ่ายบอลให้ดีใช่ไหม สไตล์เป๊ปเฮ้ยจังหวะนี้ฟาเบียน โอ้โหมาเซียลยิงติด ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเอาดิโอซิเมนเก็บบอลได้ ชอ เฮ้ยชอม้วนมา เฮ้ยชอ ยิงอุ้ยจานโอ้โหจนคาน โอ้ไม่ผ่านว่ะ มูเนียนจ่ายไม่ไม่หลุดวันอาทิตย์มันหลุดวันเนี่ย มันไวนะ ว่าแล้วไงผมพลาดโอ้โห โอ้โหเกือบโดนดีไม่โดนจังหวะเนี่ย โอ้ โหแต่มันก็สามศูนย์แล้วนะ เอ้า ออกไปดิโอซิเมนทำไงอ่ะ เฮ้ยได้อยู่อ่ะ คล่องอยู่ แต่อย่าใจบอลพลาดนะอิสเอิร์เอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดโอ้โหเอาเรื่องโอซิเมนแล้วก็ เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว โอ้โหมันดินี่ทุกคนกองหลังเขาอะ อ่ะ ส่วนกลางหน่อยในเวส อ่าสวย กิลิชทำไงโอ้ยล็อกสวยว่ะ ในเวสต่อ โอซิเมนล็อกแล้วก็ล็อกอีกยิงนี่เขายิงไม่ดีอ่ะเสียดายอ่ะ โอ้โห เอาแล้วก็จบเกมเลยเหรอ สามศูนย์ทุกคน แอล แอล ลิกกี้ แอล แอล ลิกกี้วัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะคลิปนี้ก็แผนเป๊ปแผนเป๊ปแผนเป๊ปในช่วงเริ่มต้นนะนะ ประมาณนี้ทุกคนอย่าไปบอกใครนะ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ